สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Menu Gaming ที วี นะครับ วันนี้เรามาถึง part ที่สองแล้วนะครับ กับข้อมูล hamster ของ tanaka gundham นะครับ ซึ่ง part ที่แล้วเนี่ยนะครับ ผมได้ลืมพูดไปนะครับว่าชื่อของ hamster แต่ละตัวเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงนะครับผม ซึ่งถ้าคุณรู้แล้วคุณจะต้องตกใจอย่างแน่นอนนะครับ part ที่สองนี้นะครับ ผมจะมาพูดเกี่ยวกับที่มาที่ไปของชื่อ hamster ทั้งสี่ตัวของ tanaka gundham นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ตัวแรกนะครับก็คือ san-d นะครับ san-d ย่อมาจากอะไรนะครับ มันมาจาก Sunday นะครับ นิตยสารมังงะ shonen ของญี่ปุ่นนะครับ ก็คือ shonen sunday นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดใครได้ยินชื่อก็อาจจะคุ้นๆหูบ้างนะครับ ถ้าเกิดเคยดูจากเรื่องบาคุมันไวซนของการ์ตูนมาครับ คุณอาจจะได้ยินชื่อนี้มาก่อน ซึ่งก็คือเป็นนิตยสารการ์ตูนรายสัปดาห์นะครับ ของสำนักพิมพ์โชกาคุกังนะครับ เป็นรายสัปดาห์ที่ขายดีมากนะครับผม แต่ว่าก็ยังไม่อาจสู้ jump ได้นะครับ นั่นคือสไตล์ของสำนักพิมพ์นี้นะครับ จะเน้นการ์ตูนที่หลากหลายแนวนะครับ เข้าถึงทุกเพศทุกวัย แล้วก็มีการ์ตูนหลายเรื่องนะครับ จากสำนักพิมพ์นี้ที่ได้รับลิขสิทธิ์ในบ้านเราเช่นกัน ซีรีส์ที่เป็นที่รู้จักกันมากนะครับ ก็คืออย่างของอาจารย์รูมิโกะทากาชิ หรือว่าอาจารย์เอ่ออาคาจิมิซึรุนะครับ แล้วถ้าเกิดให้ผมไล่ยาวว่ามีผลงานอะไรบ้างนะครับ ตั้งแต่สมัยก่อนก็ถ้าเรื่องที่ดังๆก็ได้แก่ลันมา หนึ่งทับสอง ลามู อินุยาชะ ทัช มือขวากับขาโจ แล้วก็มีล่าอสุรกาย หุ่นเชิดสังหาร แล้วก็เจปังสุดดังขย่มโลกนะครับ <laughs> ขนมปังขย่มโลก <laughs> นั่นแหละครับ แล้วก็ยายบะ นักสืบจิ๋วโคนัน โอ้โห เรื่องดังทั้งนั้นเลย นั่นแหละครับ คือเป็นการ์ตูนรายสัปดาห์ของ shonen sunday นะครับ โอเค ต่อมาตัวที่สองนะครับ ก็คือ ไอ้เจ้า jump-p นั่นเอง โอ้โห ผมไม่ต้องบอกเลยนะครับเนี่ยว่า jump-p มันมาจากอะไร ใครๆต่างก็รู้จักนิตยสารชื่อดัง มันก็คือนิตยสาร shonen jump นั่นเองนะครับ เป็นนิตยสารรายสัปดาห์อันดับหนึ่งของญี่ปุ่นนะครับ ที่มียอดขายสูงสุด และการ์ตูนเรื่องดังๆนะครับ ก็ลงอยู่ใน นิตยสารเล่มนี้กันทั้งนั้นเลยนะครับผม เป็นนิตยสารการ์ตูนรายสัปดาห์ของสำนักพิมพ์ชูเอชะนะครับ เริ่มการตีพิมพ์ครั้งแรกตั้งแต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เป้าหมายหลักของนิตยสารเล่มนี้ก็คือจะเน้นการขายการ์ตูนกลุ่มผู้อ่านซึ่งเป็นเด็กผู้ชายนะครับ ก็คืออ้างอิงตามหลักของ shonen นั่นเอง shonen นะแปลว่าเด็กผู้ชายนะครับ ซึ่งนิตยสารนี้นะครับ ก็คือจะเน้นไปที่เด็กในช่วงวัยประมาณ สิบสามถึงสิบแปด ปีเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นเนื้อหาเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับ มิตรภาพเพื่อนพ้องการต่อสู้การผจญภัยนะครับ แล้วเรื่องนี้นะครับ ใน ช่วงยุคปี เก้าสิบ เนี่ยนะครับทำยอดขายได้ดีมากเลยโดยเฉพาะการ์ตูนเรื่องดราก้อนบอลนะครับซึ่งทำได้ยอดขายมากกว่า หก ล้านเล่มก็อย่างที่บอกแล้วครับว่า แนวของ shonen jump นะครับจะต้องปล่อยพลังเหนือมนุษย์นะครับต้องมีพลังมิตรภาพ พลังแห่งการต่อสู้อะไรทั้งหลายแหล่นะครับนะซึ่งจะรวมอยู่ใน นิตยสารเล่มนี้นะครับนั่นคือแนวทางของ shonen jump ซึ่งไม่เคยเปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกแปด นั่นเอง แล้วส่วนเรื่องดังมีเรื่องอะไรบ้างนะครับที่ เคยตีพิมพ์ในนิตยสาร shonen jump เล่มนี้นะครับโอ้โหให้ผมไล่ก็ยาวอีกนะมี Dragon Ball Saint Seiya Slam Dunk Doctor Slump Mazinga Z Cobra Kinnikuman Cat Eye Orange Roach Dragon Quest แล้วก็ยังมี Hunter Hunter Prince of Tennis เก๋าโจโกควันสวย ไอ คิว ยี่สิบเอ็ด Bleach Death Note Rigeman กินทามะ เอ็ม เอ็กซ์ Zero To Love Ru Sket Dan นูระ หลานจอมพูด บัคคุแมน โทริโกะ ไซเลน คุโรโกะ โนบัสเกะ เมเดกาบ็อก โอ้โอเคนะเยอะมากเลยครับจริงๆฮะผมไล่แค่นี้แล้วกัน นะถ้าเกิดใครอยากรู้นะครับผมเดี๋ยวไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเอาในวิกิพีเดียเอานะครับนะเพราะว่าชื่อ list เนี่ยมันจะยาวมากยาวเป็นหางว่าวเลยครับผมนะถ้าให้ พิมพ์โอ้จะให้พิมพ์ออกมาเนี่ยคงจะประมาณห้าสิบกระดาษ เอ สี่ ได้นะครับ <laughs> โอเคตัวที่สามนะครับ ก็คือ mega-z นะครับมาจากชื่อหนังสือ นิตยสาร shonen magazine นะครับนะชื่อ ชื่อนิตยสารก็คือ magazine นะครับผมนะอย่าอย่าเข้าใจผิดว่าไอ้เอ๊ะ magazine มันก็แปลว่านิตยสารไม่ใช่เหรออะไรอย่างนี้นะครับนะมันคือชื่อของนิตยสารนะครับว่า magazine shonen magazine นะครับผมเป็นนิตยสารการ์ตูนรายสัปดาห์ของสำนักพิมพ์โคดันชะนะครับตีพิมพ์ครั้งแรกเมื่อ สิบเจ็ด มีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับก็คือมีอายุเก่าแก่มากเลยนะครับนะเก่าแก่กว่า shonen jump อีกนะ อืมมีเป็นนิตยสารที่เน้นกลุ่มนักอ่านวัยรุ่นนะครับโดยเฉพาะเริ่มตั้งแต่สตาร์ทตั้งแต่ม.ปลายจนถึงชั้นระดับอุดมศึกษานะครับหรือว่าระดับมหาลัยนั่นเองเนื้อหาของการ์ตูนของ สำนักพิมพ์อันนี้นะครับก็คือจะเน้นเนื้อหาที่เหมาะสมกับ คนในวัยนี้นะครับก็มีฉากวาบวิวอยู่บ้างพอสมควรนะครับแล้วการ์ตูนนะครับที่ลงเนี่ยส่วนมากจะเป็นการ์ตูนทางด้านกีฬานะครับ เน้นทางด้านการใช้ชีวิตนะครับความพยายามการต่อสู้การดิ้นรนนะครับนะซึ่งเหมาะสมกับคนในวัยที่โตมาอีกระดับหนึ่งนะครับนะจะไม่เน้นมิตรภาพหรือว่าการต่อสู้หรือจินตนาการเหมือนกับ shonen jump นะครับเรื่องที่ดังๆที่ลงตีพิมพ์อยู่ในนิตยสารนี้ก็มีอยู่หลายเรื่องเช่นกันนะครับ ที่มีอยู่ในนี้ก็คือมีโจสิงสังเวียนมีคิทาโร่ไซบอร์กศูนย์ศูนย์เก้าดาวแห่งเคียวจิน แล้วก็ จี ที โอ ฮาเลมบีดซามูไรดีเปอร์เคียว แล้วก็เลิฟฮินะ เรฟ โรงเรียนนักสืบคิว คุโรมาตี้ โรงเรียนคนบวม คุณครูจอมเวทเนกิมะ ซึบาสะสงครามเทพข้ามมิติ แอร์เกียร์ขาคู่ทะลุฟ้า สคูรับเบิล แฟรี่เทล แล้วก็ซาโยนาระคุณครูผู้สิ้นหวังนะครับ โอ้โห แต่ละเรื่องค่อนข้างที่จะหลากหลายอยู่เหมือนกันนะครับ แต่นะครับ ทุกเรื่องนะครับผมมีจุดเด่นเหมือนกันเลยก็คือมีฉากหื่นครับ <laughs> โอเคนะ อันนี้ก็คือคร่าวๆของ shonen magazine นะครับ ต่อไปเป็น magazine สุดท้ายนะครับ หรือก็คือไอ้เจ้า hamster ที่ชื่อว่า cham-p นั่นเองนะครับ เอ๊ะ หลายคนก็จะงง เอ๊ะ นิตยสารแชมป์มันมีด้วยเหรอในญี่ปุ่น มันมีครับผม มันไม่ใช่เป็นนิตยสารรายสัปดาห์เหมือนกับนิตยสารอันอื่นนะครับ มันเป็นนิตยสารรายเดือนของญี่ปุ่นนะครับ มีชื่อเต็มๆว่า champion Red นะครับผมนะก็คือมีเอ่อมันถูกตีพิมพ์ครั้งแรกนะครับผมเมื่อวันที่ สิบเก้า นะครับ เดือนสิงหาคมปี สองพันสอง โอ้ ซึ่งมีอายุไม่นานเท่าไหร่นะครับเนี่ยนะ เออ ก็คือยังเก่าสู้อันอื่นไม่ได้เลยนะครับ นะ ก็คือเพิ่งตีพิมพ์เมื่อปี สองพันสอง นี่เองอะถ้าเกิดสมมติใครคุ้นๆนะครับว่าเรื่องอะไรบ้างนะครับที่ได้รับการตีพิมพ์ใน champion Red อันนี้นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นแนว เออก็ <laughs> ส่วนมากจะเป็นแนวแบบคล้ายๆแบบออกไปทางเซเนนเลยนะครับ หรือการ์ตูนผู้ใหญ่นะครับ แต่ว่ามันก็คือแบบแบบมันคาบลูกคาบดอกครับ มันอยู่กึ่งกลางระหว่าง shonen กับเซเนนนะครับ เนื้อหาก็คือมีความรุนแรง มีดราม่า มีการเมือง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี service คืนกามฉากร่วมรัก มีครบทุกอย่างเลยครับนะ เรื่องเด่นเรื่องดังก็นะครับ ยกตัวอย่างให้เลยว่าแฟรงค์ฟานนะครับ อีหนูหั่นศพนี่ <laughs> ไม่ใช่หั่นในรักษาเดททูบนะครับ ถ่ายคนตายทำเงินนะครับผม เออเซกอนโนควอเซอร์นะครับ ดูดนมเพิ่มพลังนะครับ เผื่อคนไม่รู้จัก <laughs> แล้วก็เรื่องนี้นะครับ ไม่รู้คนรู้จักกันหรือเปล่านะครับโดมินะโนโดนะครับ เป็นเรื่องที่ เออเป็นเรื่องที่ เออพระเอกของเรานะครับ ต้องไปแต่งงานเข้าบ้านคุณหนูนะครับ เพื่อที่จะให้ครอบครัวของตัวเองมีชีวิตรอดนะครับ เพราะว่าครอบครัวของเขาล้มละลายนั่นเอง แล้วก็เรื่อง Blue Drop นะครับนะ เผื่อใครไม่รู้จักกัน <laughs> อาจารย์คนนี้เขียนแต่เรื่องอื่นๆ โอเค แล้วก็มีเรื่องอะไรนะครับ คุ้นๆที่เคยตีพิมพ์ในบ้านเราก็น่าจะมีเอ่อเรดวงตาปาฏิหาริย์นะครับ แล้วก็เรื่องจอมมารจับคู่กับผู้กล้าในการปลูกมันฝรั่งกู้โลกนั่นเอง แล้วก็มีเดวิลแมนด้วยนะครับ เรื่องนี้เก๋ามากเลยนะ แต่เก๋า <laughs> เก๋ามากแต่เก๋านะครับ แนวโหดเลือดสาดมาก ถ้าใครเคยดูที่ผมจัดรีวิว top สิบ สิบอันดับอนิเมะเลือดสาดเนี่ยก็จะเห็นด้วยนะครับว่าเรื่องนี้มันติดอันดับสี่นะครับ ฉากที่ฉีกนมผู้หญิงมากินนั่นเอง แล้วก็เรื่องเพนกวินมุสุเมะแม็กซ์นะครับ แล้วก็ยังมีกัปตันฮาล็อกนะครับที่ได้ทำเป็นแอนิเมชัน ทรี ดี นะครับผม แล้วก็มีเรื่องอีกมากมายนะครับผมนะที่มีลิขสิทธิ์ในบ้านเรานะครับ แต่เราอาจจะไม่รู้จักกันเท่านั้นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับ ทั้งสี่ชื่อนะครับที่มาที่ไปของ hamster ของ tanaka นะครับก็คือมาจากสำนักพิมพ์ทั้งสี่นี่เองนะครับผมนะแล้วต่อไปนะครับจะมี part ที่สามต่อนะครับเป็นสายพันธุ์ของ hamster ที่ tanaka เลี้ยงนะครับผมโอเคซึ่งผมจะพูดใน part ถัดไปนะครับนะสำหรับ part ที่สองนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากที่เข้ามารับฟังรับชมจนจนจบนะครับแล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับสวัสดีครับ